สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย วันนี้มาเจอกันนะครับ วันที่ 18 เนาะ สงกรานต์ ก็ผ่านพ้นไปนะครับ เนาะเรามาพูดถึง หวยลาวพัฒนา วันนี้นะครับ วันที่ 18 เมษายนนะครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ สนุกสนานดีนะ พี่น้องป้องปายเนาะ เล่นน้ำเล่นท่าก็สนุกสนานเนาะ ผ่านผลไปแล้วนะครับ วันที่ 18 วันนี้นะครับ ผมจะมาเอาหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยหลัก 10 มี 2 หลักเนาะ มี 2 แนวทางจะมา คำนวณให้ดู นะ ใน 2 สูตรนี้จะชนกันหรือเปล่าเนาะ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็มี สูตรนี้สูตรใหม่เนาะ1บวก1นะครับ เริ่มต้นจาก18459นะครับ1บวก1ได้2ได้4ได้7นะครับ บวก2บวก3นะครับบวกได้เท่าไหร่มาบวกให้2บวก3นะครับ งวดแรกก็มาเข้าที่ได้2ได้4ได้7มาเข้าที่26งวดถัดไปนะครับได้2ได้4ได้7มาเข้าที่45หลัก10นะครับ งวดถัดไปได้2ได้4ได้7มาเข้าที่47งวดถัดไป ได้0ได้0ได้2ได้5มาเข้าที่09เนาะ งวดถัดไปนะครับได้4ได้6ได้9มาเข้าที่45งวดถัดไปนะครับได้0ได้2ได้5มาเข้าที่59งวดถัดไปนะครับ มาได้ที่469มาเข้าที่95งวดถัดไปนะครับมาได้ที่247มาได้011นะครับหลุดไปนะครับงวดนี้หลุดไปเด้องวดนี้ งวดถัดไปน่าจะเข้านะ ได้2นะครับได้2ได้4ได้7อีกเหมือนเดิมนะครับ จะเข้าหรือจะหลุดเรามาดูกันจะชนกัน ไปที่สูตรใดสูตรหนึ่งเนาะจะมีอีกหลัก10นะครับ สูตรนี้ครับ หลักร้อยบวกให้4คงที่นะครับ ได้เริ่มต้นจาก459ได้802มาเข้าที่26งวดถัดไปนะครับได้ที่024มาเข้าที่45งวดถัดไปนะครับ 8บวก4คงที่ได้2ได้4ได้6นะครับ งวดถัดไปนะครับ6บวก4คงที่ได้0ได้2ได้4มาเข้าที่09งวดถัดไปนะครับได้ที่6บวก4คงที่ได้0 2 4มาเข้าที่45นะครับ มาเข้าที่45งวดถัดไปนะครับ4บวก4 4บวกให้4คงที่ได้เลข8เลข0เลข2หลุดไปนะครับงวดนี้ นะงวดถัดไป1บวก5 1บวก4คงที่ได้เลข5 5 7 9มาออกที่95นะครับ งวดถัดไปนะครับ7บวก4คงที่ได้เลข1 3 5นะครับ มาออกที่11นะครับหลัก10ของเรางวดนี้จะเป็นไงบ้างเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับพี่น้องปองปาย0บวก4คงที่ได้เลข4ได้เลข6แล้วก็ได้เลข8อ้าว นะเลข4ของเรา นะครับ เลข4ชนกันไปที่เลข4เลยเด้อ นี่นะ โทษทีครับ ปากกาชนกันไปที่เลข4หลัก10นะครับ เลข4วันนี้ นะใน2สูตรชนกันไปแล้วเลข4เนาะ และจะมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรเก่าๆของเรามารวมตัวกัน นะ จะมีเลข2เลข4อีก เนี่ยนะสูตรหลัก10สูตรหลัก10เนาะ แล้วก็มีเลข2หลัก10หลักหน่วย วันนี้มีเลข8เลข9เลข1หลักหน่วยนะครับ นะ แล้วก็อีกหลักหน่วยก็มี0 1 2วันนี้นะครับ ใน3ตัว นะ หลัก10ของเรา เนาะ หลัก10มี2มี4นะหลัก10งวดที่แล้วเข้าไป11หลัก10งวดที่แล้วเข้าไป95งวดที่แล้วเข้าไป59นะครับ แต่วันนี้นะครับวันที่18มี1 2 3 5น่าจะเป็นเลข2นะครับที่ชนกันเนาะ ที่ชนวันนี้มี2กับ4เท่านั้นนะครับ ระวังตัวให้ดี จะมาให้ดู หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยของเรา หลักหน่วยเนาะ 3บวก2คงที่ได้5ได้7ได้1นะครับสูตรนี้สูตรใหม่เนาะ3บวก2คงที่ได้5ได้7ได้1 5บวก2ได้7ได้9ได้3นะครับ3บวก2คงที่ได้5ได้7ได้1มาออกที่45แล้วก็มาออกที่09เนาะ ออกที่45 7บวก2คงที่ได้7ได้9ได้3มาออกที่95งวดนี้เข้าไป หลัก10นะครับเนาะหลัก10เข้าไปที่หลัก10นะ มันจะไม่ตรงกันเท่าไหร่ อ่ะ งวดถัดไปนะครับ3บวก2คงที่ได้5ได้7ได้1มาเข้าที่ เลข1เนาะ หลักหน่วย นะครับเข้าที่หลักหน่วยของเรา ก็คือเลข1นะ วันนี้นะครับจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ ที่จริงมันเป็น เรามาบวกนะบวกให้2 0บวก2คงที่นะ แต่มัน0มันบวกกันไม่ได้เนาะเพราะว่ามันไม่มีค่าอะไร เราถึงจะมาบวกเลข6เอา6มาบวกเนาะบวก2คงที่ เลข6ก็คือหลักพันนะครับอ่ะ หลักแสน เนาะ หลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่น หลักพันหลักหมื่นมาบวกให้2คงที่ได้เลข8นะครับหลักหน่วยของเราวันนี้ได้เลข8เลข0แล้วก็บวกไป4คงที่ ได้เลข4เนาะ ชนกันไปที่เลข8เลข0เนาะหลักหน่วยวันนี้นะ ชนไปที่เลข8เลข0เลย พี่น้องเอ๋ย เนาะเลข8แล้วก็เลข0นะหลักหน่วย นะ งวดที่แล้วหลุดไปเนาะ วันนี้จะมีเลข8เลข0แล้วก็เลข4แต่เด่นไปที่แน่ๆก็คือเลข8เลข0วันนี้นะที่เด่นที่สุด นะหลักหน่วยของเรา แต่หลัก10น่าจะเป็นเลข2แล้วก็เลข4อ่ะโอเคนะครับผมจะจับเป็นชุดคู่ให้ เนาะ มันจะมา งวดที่แล้วเข้าไปที่11เนาะ11นะครับ เนาะ แต่ก็ไม่หลุดนะหลุดแค่งวดเดียวนะ นอกนั้นเข้ามาหมดเลยเนาะ เข้ามาหมดเลย แต่วันนี้เลข8เลข0นะครับที่เด่นที่สุดก็คือเลข8เลข0หลัก10บนของเราวันนี้เลข2เลข4อ่ะ ผมจะจับเป็น ชุดให้เป็นคู่ให้เลย เนาะจะมา10บนก็มาเลข2เลข4ใน3สูตรชนกันเลข2เลข3สูตรชนกันไปที่เลข2กับเลข4แล้วก็ หลักหน่วยของเรามี8มีเลข8และก็เลข0เท่านั้นเนาะไม่เยอะเท่าไหร่เอาผมจะจับเป็นชุด ให้เลยวันนี้28แล้วก็20นะครับ48 40นะครับวันนี้เนาะ แต่ที่เด่นแน่ๆเลยก็มี ที่มันแบบว่ามันตรงกันเลข0เลข8 8 2ครั้งเลข0มี เลข0ก็มีเท่าไหร่เนี่ย อันนี้หลักร้อยหลักร้อยเนาะ หลักร้อยหลักหน่วย หลักบทหลักหน่วยของเรามีเลข8หลัก นะ มี4มี6มี8นะครับอ่ะ ถ้าจะเป็นไปได้ก็มี48แล้วก็20เท่านั้นนะครับที่เด่นนะที่จะมาในวันนี้เนาะ เด่นวันนี้นะครับ ที่เลขที่จะมาในวันนี้สถิติของเลขตัวเลขนะครับมี เลข8และก็เลข0นะครับบนวิ่งบนนะครับ นะ วิ่งบนวันนี้เลข8เลข0เท่านั้นนะ เลข8เลข0เท่านั้นนะครับวันนี้เนาะน่าจะมาให้นะ มี48แล้วก็20เท่านั้น นะตัวเลขวันนี้ น่าจะมานะครับน่าจะมานะครับโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่รับชมวันนี้มีแค่4ชุดเท่านั้นไม่เยอะเท่าไหร่ เนาะตัวเลขของเรามา หลัก10หลักหน่วย ชนกันไปที่เลข8เลข0นะครับเลข8เลข0หลัก10ชนกันไปที่ เลข2เลข4นะครับวันนี้เนาะ น่าจะเป็นไปได้นะครับอ่ะถ้าใครชอบก็ติดตามนะครับก็ตามต่อเนาะ ไม่ชอบไม่ว่ากัน ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ วันที่18วันนี้นะครับน่าจะมานะน่าจะมาในเลข8วันนี้น่าจะมานะครับ เลข8เลข0นะโอเคนะครับ วิ่งบน เลข8เลข0นะครับ มี2ชุดมี4ชุดเนาะทั้งหมดมี4ชุด แต่ที่เด่นแต่ที่เน้นๆก็มี48แล้วก็20เท่านั้น นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ นะ วันที่18นะครับทับ4ทับ68นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ